คุณตันขอโทษลูกค้าเหตุอิชิตันผลิตไม่ทันเฉลยแล้วผลิตได้เดือนละกี่ขวด คุณตันภาสกลนทีนักธุรกิจชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ตันภาสกลนทีระบุข้อความขอโทษลูกค้าอิชิตันโดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าขอโทษลูกค้าและคู่ค้าทุกท่านที่อิชิตันผลิตสินค้าส่งไม่ทันหมดสต็อกชั่วคราวแม้จะเพิ่มกำลังการผลิตเป็น100ล้านขวดต่อเดือนแต่ของก็ยังไม่ทันส่งเรากำลังเร่งมือทั้งวันทั้งคืนเพื่อส่งมอบสินค้าให้กับทุกท่านให้เร็วที่สุดครับเรียกได้ว่าก็มีผู้เข้ามากดไลค์โพสต์ดังกล่าวกว่า 70,000 รายพร้อมกับแชร์ไปอีก 8,000 และก็ยังมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นี้กันอีกมากมายอย่างเช่นลูกสาวชอบมากค่ะกินทุกวันทีมชาเขียวค่ะกินทุกวันรับพนักงานเพิ่มไหมคะอร่อยที่สุดเฮงๆปังๆตลอดทั้งปีและปีต่อๆไปนะคะ